โอเคครับทุกคนวันนี้ก็เอามาแชร์เทคนิคในการผสมดินปลูกนะครับแล้วการทำเสาไม้เลื้อยให้ทุกคนนะได้ดูได้ลองนำไปทำดูนะครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับเพจสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาทำการผสมดินปลูกนะฮะต้นพลูแอปเปิลนะครับแล้วก็มาทำการทำเสาให้เขานะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับสำหรับการผสมดินปลูกของผมนะครับก็สูตรของผมก็จะมีง่ายๆนะครับผมก็ใช้มะพร้าวสับอันนี้เป็น ตัวตวงนะครับถ้าเต็มเนี้ยก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะใช้ตัวเนี้ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นมะพร้าวสับนะครับใส่ลงไป แล้วก็ดินนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเกือบครึ่งหนึ่งของตัวตวงตัวนี้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมจะใช้ปุ๋ยออสโมโคสนะครับผสมลงไปนะฮะแล้วก็ใช้สตาร์เกิลจีผสมลงไปในดินเลยนะครับคลุกเคล้าไปในดินเลยนะครับใส่โรยลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่สตาร์เกิลจีลงไปป้องกันมดแมลงนะครับที่สำคัญเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็ ผสมเข้าด้วยกันนะครับ สำหรับการทำเสานะครับผมก็ใช้เป็นพลาสติกนะครับนะพลาสติกที่มีรูนะครับอันนี้รูประมาณเก้ามิลนะครับที่ใช้นะครับก็ใช้พลาสติกมาแล้วก็ตัดเป็นชิ้นนะครับแล้วก็ใช้ cable tie ในการรัดนะฮะให้เพื่อความสวยงามนะครับนะฮะเราจะเก็บรายละเอียดให้สวยงามนะครับนะแค่นั้นเองหลังจากนั้นเราก็ เอามะพร้าวสับนะครับใส่ลงไปในนี้เลยนะครับก็กรอกลงไป มะพร้าวสับเนี่ยเราต้องทำการแช่น้ำไว้ก่อนนะครับทุกคนอย่างน้อยสองคืนนะครับก่อนที่จะนำมาใช้ แล้วก็หา ไม้หรือว่าหาอะไรดันลงไปนะกดลงไปนะเสาลักษณะนี้จะค่อนข้างที่จะ สะดวกและง่ายนะครับแล้วก็ช่วยให้ต้นไม้เนี่ยสามารถใช้รากเขาเนี่ย แทงลงไปในตามรูนี้ได้นะครับนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับเราสามารถต่อเสาเขาได้ด้วยนะครับถ้าต้นไม้ของเราเลื้อยขึ้นมาสูงแล้วนะครับเราก็ต่อเสาขึ้นมาอีกนะตามที่เราพอใจหรือต้องการเลยนะครับโอเคครับเสร็จแล้วครับแล้วก็เอาดินปลูกสำเร็จรูปใส่ลงไปนะครับ เพราะว่าเราผสมสตาร์เกิลจีแล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสไปแล้วนะครับแล้วก็ใส่ลงไปเลย นะแล้วก็เอาเสาไว้ตรงกลาง หลังจากที่เราเอาดินใส่แล้วก็กดตรงโคนเสาให้แน่นเขาก็ตั้งได้แล้วนะครับต่อมานะครับเราก็จะเอา ต้นไม้ของเรานะครับก็จะเป็นพลูแอปเปิลนะครับมาใส่ลงไปในกระถาง เวลาเราจะใส่นะครับเราก็ต้องดูว่า ตรงรากลอยเขาอยู่ตรงไหนนะครับตรงรากลอยเขาอยู่ตรงไหนแล้วก็หันตรงจุดนั้นนะเข้ามาติดกับเสาไม้เลื้อยของเรานะครับ หลังจากเราจัด ตามความต้องการของเรานะครับเพื่อความสวยงามแล้วเราก็เอาดินเติมลงไปเลยนะครับ สำหรับการบำรุงของผมนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับทุกคนนมจืดนะครับในการลดเขานะครับ อัตราส่วนนะครับก็อันนี้ก็ประมาณเกือบสองลิตรนะครับผมก็จะใส่ไป หนึ่งแก้วเป๊กนะโดยประมาณนะครับไม่ได้ต้องไปซีเรียสมากขนาดนั้นนะครับ ก็คนให้เข้ากัน ในนมจืดเนี่ยจะมีสารอาหารที่ต้นไม้ต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมนะครับฟอสฟอรัสหรือว่าแคลเซียม กรดอะมิโนวิตามินนะฮะ สำหรับการรดน้ำต้นพลูแอปเปิลนะครับผมก็จะรดเขานะครับประมาณสองวันครั้งนะครับ สำหรับผมเองนะผมไม่ได้รดเขาทุกวันนะครับทุกคนนะก็เว้นระยะห่างให้เขาได้ ให้ดินในหน้ากระถางเขาได้แห้งบ้างนะครับรดทุกวันมันก็จะทำให้ ดินในกระถางเนี่ยชื้นแฉะมากเกินไปนะครับแล้วก็เขาก็ไม่มีเวลาในการดูดซึมน้ำนะฮะเข้าไปหล่อเลี้ยงลำต้นเขานะครับ นะครับถ้าดินที่ดีเวลาเรารดน้ำลงไปเนี่ย น้ำเขาจะไหลผ่านแล้วก็ซึมออกที่ก้นกระถางเลยนะครับทุกคนนะฮะโอเคครับทุกคนวันนี้ก็ เอามาแชร์เทคนิคในการผสมดินปลูกนะครับแล้วการทำเสาไม้เลื้อยให้ทุกคนนะได้ดูได้ลองนำไปทำดูนะครับนะหรือว่าใครสนใจก็สอบถามเข้ามานะครับเสาไม้เลื้อยนะฮะเราก็ทำจำหน่ายอยู่นะครับเป็นการสนับสนุนเพจอีกทางหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ